ไม่มีดนตรีเลิศ เมืองนั้นไม่เพลิดพิสมัย เมืองใดไร้ธรรมอำไพ เมืองนั้นบรรลัยแน่
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้รายการพิเศษเรามาพูดคุยกันที่ณสถานที่แห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งท่านผู้ชมก็คงจะ ทายออกเดาออกว่าที่ไหนนะครับ วันนี้เราเดินทางมาเพื่อที่จะมาพูดคุยกับบุคคลที่เป็นนักต่อสู้เป็น อดีตนักการเมืองนะครับ ปัจจุบันก็เป็นเกษตรกรเต็มขั้น 100% วันนี้ก็เดินทางมาถึงบ้านท่านแล้วนะครับ พบกับท่านการุณสายงามครับ สวัสดีครับ
ครับ
อ๋อ <laughs> มาวันก่อนนี่มาเห็นเป็นเกษตรกร
ครับ
นี่เกษตรกรนี่มีตำแหน่งไหมเป็นอาชีพ
เป็น
โดยอาชีพ
อาชีพ
<laughs> เป็นโดยอาชีพหลักนะครับ
หลัก
คือที่เป็นสวสสนี่คือเป็นอาชีพรอง
อ่า
เป็นอาชีพเสริมก็คืออาชีพทนายความ ถามว่าวันนี้ ข้าวสุกหรือยังฮะวันก่อนเห็นมาเขียวๆอยู่
อ๋อตอนนี้ข้าวกำลัง เริ่มออกรวง
เรื่องออกรวง
ก็ กำลังทยอยออกรวงกัน
ครับ
ทุกแปลงตอนนี้
ทุกแปลง
4-5 แปลงก็กำลังออกรวงกัน ก็คาดว่าประมาณสัก20 วัน โดยประมาณนะ20 วันก็เริ่ม
อีก20 วันเนี่ยข้าวจะสุก
เกี่ยวข้าวได้
ครับ ตะกี้เห็นหนอนตัวใหญ่ระหว่างเดินทางมาเห็นหนอนตัวใหญ่ มากับรถเทรลเลอร์โอ้มาจำนวนมากเลย
อ๋อ
มา วิ่งมุ่งหน้ามาทางภาคอีสานมาทางนี้แหละ
ครับ
จำนวนมากคาดการณ์ว่าอีก20วัน
ที่จริงนะหนอนตัวใหญ่ของท่าน
ครับ
ทางพื้นเพอีสาน
ครับ
โดยเฉพาะพื้นเพอีสานตอนล่าง เป็นชนชาติที่ใช้ภาษาเขมร
ครับ
ที่อำเภอผมเนี่ย อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอใกล้เคียง
ครับ
อำเภอกระสังอำเภอสตึกอำเภอบ้านกรวด
บ้านกรวด ครับ
จังหวัดบุรีรัมย์ละหารรวมทั้งละหารทราย
ครับ ครับ
โนนดินแดงบางส่วน
โนนดินแดงด้วยครับ
พอไปที่สุรินทร์นี่ก็อำเภอปราสาทอำเภอกาบเชิงอำเภอพนมดงรักอำเภอสังขะอำเภออะไรต่างๆเนี่ย
บัวเชษ
บัวเชษรัตนะ ก็
เยอะ
เช่นเดียวกัน
ครับ
ศรีสะเกษก็เหมือนกันมีหลายอำเภอ
ครับกันทรลักษ์ภูสิงห์ครับ
ตอนล่างครับ เป็น คนไทยที่ใช้ภาษาเขมร
ภาษาเขมร
โดยพื้นเพจำนวนมาก
ครับ
ถ้าแต่เดิมเมื่อสัก30 ปี 40 ปีที่แล้วนี่ คนโบราณคนเฒ่าคนแก่ปู่ย่าตายายก็ใช้ภาษาเขมรเป็นหลัก แทบจะในชุมชนในชนบทในหมู่บ้านแทบจะไม่มีใครพูดภาษาไทยได้เลย
ครับ
ทีนี้ไอ้หนอนตัวใหญ่ของท่านเนี่ย มันทำไมช่างตรงนะ
ครับ
พื้นเพที่นี่เขาบอกว่า
อืม
ลูกหลานเอ๋ย
ครับ
ไอ้หนอนที่มันกินข้าว ทุกวันนี้
อืม
แหมโบราณ
โบราณบอกครับ
ทุกวันนี้เนี่ย
อืม
มันเป็นหนอนตัวเล็ก
ครับ อ๋อที่พูดว่าเมื่อก่อนเนี่ยนอนจริงๆ
หนอนจริงๆ เป็นหนอนตัวเล็ก
ครับ
มันกินก็กินไม่เปลืองหรอก
อืม
และสมัยโบราณพวกหนอนตัวเล็กเหล่านี้เนี่ยที่มากินหนอนขนหนอนดำอะไร
นอนขนนอนดำนอนอะไรนะนอนหลังงองออะไรต่างๆครับ
หรือเพลี้ยหรืออะไรต่างๆก็ตามมากินที่ข้าวเนี่ยนะ
อืม
คนโบราณเขาจะมีวิธีการรักษาแบบง่ายๆไม่ได้ยุ่งยาก
อืม คือยังไงครับ
ผมก็เห็นคนเฒ่าคนแก่นะ
อืม
เขาทำนาเนี่ยเขาจะปั้นหัวคะนารอบ ใหญ่ๆ
ครับ
สูงๆหัวคะนานี่
สูงๆเลย
มันเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งของเจ้าของนา
ของเจ้าของนา
เพราะหัวคะนาที่ปั้นได้ใหญ่ปั้นได้สูงนั่นหมายถึงสามารถสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับที่นาได้มาก
อืมเก็บกับน้ำ
มันจะเก็บ กักน้ำ
อืม
ที่ไหลผ่านมาเนี่ยนะได้จำนวนมาก
ครับ ครับ
และเก็บกักน้ำได้มั่นคงท่ามกลางการเก็บกักน้ำที่มั่นคงนั้นก็จะมีปุ๋ยธรรมชาติที่มาตามน้ำเนี่ยนะ
ครับ
ปุ๋ยชีวภาพต่างๆที่มาตามน้ำปุ๋ยธรรมชาติต่างๆที่ไหลมาตามน้ำต่างๆนี่มาสะสมเป็นตะกอนเป็นอะไรต่างๆให้กับต้นข้าว
อืม ครับ
ข้าวจะอุดมสมบูรณ์ แล้วที่สำคัญก็คือว่ามันจะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาเลี้ยงปลาเก็บปลา
อืม
พอดีเมื่อหน้านาเสร็จเรียบร้อยพอกำลังจะหน้าเกี่ยวอย่างนี้
ครับ
นะครับลมเริ่มลงมาต่างๆเนี่ยนะปลาก็จะเริ่มลงปลาต่างๆเจ้าของนาก็จะเปิดช่อง หัวคะนาใหญ่ๆสูงๆนี่แหละ
อืมปล่อยน้ำ
เอาปล่อยน้ำออกเพื่อให้ข้าวมันสุกแล้วจะได้ไม่เฉอะแฉะในเวลาเกี่ยว
ครับ อืม ครับ
เสร็จแล้วทีนี้ท่ามกลางการปล่อยน้ำนี่ก็จะได้ปลาเอาละทีนี้มาพูดเรื่องไอ้หนอนตัวเล็กๆก่อน
โอ้ ครับ
เพลี้ยก็ตามอะไรต่างๆก็ตามคนสมัยโบราณนี่เขามีวิธีการใช้แก้ปัญหาไม่ยากเลย
อืม
เขาเอาเปิดทางน้ำ
ครับ
หัวคะนาอย่าเปิดทางน้ำพอเปิดทางน้ำกว้างพอสมควรแล้วเนี่ยนะ น้ำก็จะไหลเข้านาเขา
อืม
แล้วเขาก็จะมีการไหลไปซุกแซกไปจากบิ่งนี้ไปสู่บิ่งนี้จากบิ่งนี้จนกระทั่งไปถึงบิ่งสุดท้ายบิ่งลางๆเขาก็จะเปิดน้ำออกไป
ครับ โอ้
ระบายน้ำไปหรือกักน้ำเอาไว้ให้พอเหมาะพอควร
ครับ
ไอ้น้ำที่ไหลเข้าตรงนี้นะประตูน้ำเข้าประตูน้ำออกตรงนี้ คนโบราณเขาใช้วิธีการง่ายมากก็คือไปหักกิ่งสะเดา
เอากิ่งสะเดามา
กิ่งสะเดาใบสะเดานี่แหละเยอะๆนี่แหละกิ่งสะเดาใบสะเดา
ครับ ไม่ต้องสร้างเขื่อนแล้ว
ไม่ต้องสร้างเขื่อน พอเปิดประตูน้ำเสร็จเอากิ่งสะเดาใบสะเดาต่างๆนี่มากรุ
อืม
ตรงช่องน้ำไหลเข้านาเนี่ยนะ
ครับ
มากรุแล้วก็เอาใบสะเดาจำนวนมากเนี่ยมากรุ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 ไว้
อืม
ใบสะเดาพอมันหมักหมมอยู่ในนั้นเนี่ยนะครับมันจะทำหน้าที่หนึ่ง มันจะทำหน้าที่ให้น้ำเนี่ยไหลเข้านาไม่แรง
อ๋อขั้นแรกก่อนไม่แรง
หนึ่งเนี่ยกรุเอาไว้เนี่ยทำให้น้ำไหลเข้านาเนี่ยไม่แรง
ครับ ครับ นี่ประโยชน์อันแรกก่อน
ประโยชน์แรกไม่แรงเพราะถ้าน้ำไหลเข้านาแรงเนี่ยมันจะพัดพาทำให้ต้นข้าวล้ม
อ่าครับ อืม
แล้วก็อาจจะเสียหายได้
ครับ
เพราะวิธีการนี้กรุเอาไว้และทำให้น้ำไหลเข้านาไม่แรงเท่าที่ควร
อืม อืม
และมันจะไหลเข้านาตามที่เขาบังคับที่เขาต้องการให้พอเหมาะ
ครับ
ข้อที่หนึ่ง
ข้อที่หนึ่ง
ข้อที่สอง กิ่งสะเดาใบสะเดาที่หมักไว้อยู่ในน้ำเนี่ยนะครับเป็นยาวิเศษ
อืม อืมพิเศษยังไงฮะ
เพราะกิ่งสะเดาใบสะเดาเนี่ยนะพอหมักอยู่ในน้ำเนี่ยนะมันจะเริ่ม
เริ่มเน่า
เน่าเริ่มเปื่อยเนี่ยนะ
อืม
เชื้ออะเนี่ยนะตัวยาในใบสะเดาตัวความขมในสะเดาเนี่ยนะเป็นยาวิเศษที่ปนตมตามน้ำเข้าไป
ครับ อืม
มันจะไปกำจัดเพลี้ยไปกำจัดหนอนไปกำจัดอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการมาทำลาย
หนอน
ต้นข้าวเขา
ต้นข้าวครับ
นี่ เป็นวิ ภูมิปัญญาชาวบ้านโบราณเอาละ
อืม
ทีนี้ถ้าหากมีหนอนมีเพลี้ยเนี่ยนะเขาก็จะใช้ ยาเส้น
ยาเส้นยาเส้นที่ยาสูบพันยาสูบเนี่ย
ยาสูบเราเนี่ ยยาสูบชาวบ้านเนี่ยนะยาเส้น
ที่หลวงพ่อคูณพันนั่งดูดนั่งยองๆดูดเนี่ย
เนี่ยนะที่เขาซอยชาวบ้านเขาจะซอยยาเส้น
ครับอืม
เอายาเส้นมาเนี่ยสักกำมือใหญ่ๆเนี่ยนะ
ครับ
พรุ่งนี้เช้าเขาจะฉีดเนี่ยนะเขาก็จะเอาไปแช่น้ำคืนนี้
อืม ยาเส้นยาสูบเราเนี่ย
ยาเส้นยาสูบขยำขยำเอาน้ำยาเส้น
ครับ
น้ำยาเส้นบวกน้ำสะเดาผสมคลุกเคล้าเข้ากันแค่นี้ก็พอสาดรดเข้าไปต้นข้าวเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
หนอนเพลี้ยพวกอะไรต่างๆใบซีดใบเหลืองต่างๆก็ แก้ปัญหาได้ทันที
แก้ปัญหาได้เลย
เอาละเรื่องหนอนตัวเล็กหนอนตัวใหญ่ของท่านเมื่อกี้
ครับ
คนเฒ่าคนแก่แถวพื้นที่ของผมตรงนี้เนี่ยนะเขาจะบอกหนอนตัวเล็กลูกหลานเอ้ยมันกินข้าวมันกินไม่เยอะดอก
อืม ครับ
เราก็แก้ได้ง่ายๆอย่างที่ว่านี้
อืมนี่พูดไว้นานแล้วนะ
แต่ พูดไว้นานแล้วเมื่อ 40-50-60 ปีตอนผมเป็นเด็ก
ครับ ครับ
ตอนนั้นผมก็คิดไม่ออกเหมือนกันเขาบอกว่าไอ้หนอนตัวเล็ก
หนอนตัวเล็ก
แต่เขาบอกว่าลูกหลานเอ๋ยมันต่อไปในวันข้างหน้าจะมีบุ้งมีหนอนเนี่ย
ครับ
บุ้งนี่คือหนอนตัวใหญ่
บุ้ง บุ้งหนอนตัวใหญ่
นะ มีบุ้งมีหนอนตัวใหญ่เนี่ยนะ
ครับ
ตัวใหญ่มาก
มากินข้าว
ตาลูกกระตามันเท่าลูกมะพร้าว
โอ้เขาว่าอย่างนั้นเลย
เขาบอกลูกกระตาคนโบราณลูกกระตามันเนี่ยเท่าลูกมะพร้าวตาใหญ่มาก
คนโบราณว่าอย่างนั้นเลย โอ้ ขนลุกเลยทำให้ผมนึกถึงยักษ์เลย
หนอน คงจะตัว
หนอนยักษ์
หนอนยักษ์ตัวใหญ่มาก
อืมครับ
ไอ้ตัวนี้นี่ลูกหลานเอ๋ยมันจะกินข้าวเนี่ยนะหมดแบบเรียบรับพนาศูนย์เลย
โอ้ พูดไว้เมื่อนานแล้ว
50 ปีตอนผมเป็นเด็ก
ครับผมเคยเห็นหนอนตัวใหญ่ที่สุดก็
เท่านิ้วโป้งมือ
เท่าเนี้ยใหญ่สุดแล้ว
เท่านิ้วโป้งมือ
ใหญ่สุดแล้วเท่าที่มี
แต่อันนี้ตัวใหญ่จนกระทั่งลูกกระตาของมันเท่ามะพร้าว
ลูกกระตาเท่าลูกมะพร้าว อืม
ผมก็คิดไม่ออก
ครับ
ไม่สามารถจินตนาการออกมาได้ว่ามันคืออะไร
มันคืออะไรฮะ
จนมาทุกวันนี้ มาลองไปดูตอนกลางคืนตอนนี้
ครับ
รถกำลังเริ่มเกี่ยวข้าวกลางทุ่งนาท่านเอ้ยหนอนตัวใหญ่ๆลูกกระตามันเท่าลูกมะพร้าว
อืม นี่ <laughs> โอ้ ไอ เออ
แสงไฟใน
ครับ
เพราะเวลาเกี่ยวข้าวตอนคืนเขาเกี่ยวกลางวันก็เกี่ยวกลางคืนก็เกี่ยวเที่ยวนี้ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนเริ่มแล้ว
อ่า ครับ หนอนตัวใหญ่นี่มันกินทั้งกลางวันกลางคืนเลย
กินทั้งกลางวันทั้งกลางคืน
โอ้
ลูกกระตาเท่าลูกมะพร้าวมันกินเรียบรับพนาศูนย์
โอ้
ไร่ละ
ไม่น่าเชื่อนะ
500 บาท
โอ้ไร่ละ500 บาท
หนอนตัวบุ้งตัวใหญ่หนอนตัวใหญ่เนี่ยนะ
ตัวบุ้งตัวใหญ่ ครับ
กินเข้าไปเนี่ยนะ
อืม
ทีนี้ ต่างคนต่างก็ตกอกตกใจปีนี้ว่าน้ำจะท่วม
ครับ
ฝนจะมา
อืม
มรสุมเมื่อกี้
ครับไอ้
พายุเมื่อกี้
แกมีเนี่ยนะ
แล้วก็จะบอกจะกลายเป็นมรสุม
<laughs> แก เออ
ฝนจะตก
จะเกิดพระพิรุณใหญ่โตเลย
พระใหญ่โตมโหฬาร
ฮะ
ไอเราก็คอยทางฝั่งอำเภอประโคนชัยอำเภอกระสังอำเภอบ้านกรวดทางฝั่งทางนี้นะด้านล่าง
ครับ
คอยแต่ฝน
อืม
สุดท้ายปรากฏฝนไม่มา
ครับ
มาแปะปรอยอยู่2 ครั้ง3 ครั้ง
อือฮึ
พอได้ชื้นดินเท่านั้นเอง
ครับ
ดินชื้น ต้นข้าวชื้น ปรากฏว่า ชาวนาจำนวนมากเลยตอนนี้
ครับ
ในพื้นที่ตรงนี้ ไม่มีน้ำพอประชาชนได้ข่าวว่าน้ำจะมาฝนจะมาปรอยเข้ามาประชาชนเราชาวนาก็จะวิ่งหาปุ๋ย
พระพิรุณไม่นิมนต์มา ครับ อืม
ไปหว่านสกัดเอาไว้เตรียมไว้
ไอ้สูตร 11 16 15 30แล้วแต่จะคิดได้นะฮะ
นั่นละ ปุ๋ยเคมีส่วนใหญ่ใช้ปุ๋ยเคมีกันชาวบ้าน
ครับ
เดี๋ยวจะพูดเรื่องปุ๋ยต่อ
อืม
ปรากฏว่าก็จะหาปุ๋ยไปหว่าน หว่านปุ๋ยเสร็จปรากฏว่าฝนมาปรอยๆเพียงแค่เปียกแค่ชื้น
ครับ
ไม่พอมีน้ำ
อืม
แล้วตอนนี้แล้งมาตลอดเลยตอนนี้
ครับ
ไอ้ปุ๋ยที่หว่านไปก็เท่ากับทิ้งฟรี
เท่ากับไม่ได้หว่าน
เท่ากับไม่ได้หว่านเพราะที่สำคัญหว่านปุ๋ยเคมีไปแล้วไม่มีน้ำข้าว ออกร้อนข้าวแห้งข้าวตายเลย
ข้าวตายเลย
นะครับ
ครับ
จำนวนไม่น้อยที่สูญเสียในครั้งนี้ในปีนี้
อืม
ไม่สามารถเก็บเกี่ยวได้ไม่สามารถออกรวงไม่สามารถออกเมล็ดได้
ครับ
เพราะไม่มีน้ำ
อืม
เอาละส่วนที่พอมีน้ำอย่างของผมก็พอมีน้ำเตรียมน้ำเตรียมท่าอะไรต่างๆสามารถสูบน้ำเข้าได้ได้ก็พอพึ่งได้เอาละก็ใช้ได้พอใช้ได้ของผม
ครับ อืม อืม
ทีนี้เรื่องปุ๋ยมาอีกนิดหนึ่ง
ครับ
ผมก็ทำตัวอย่าง ที่นาผมเหมือนที่ท่านไปดู
ครับ
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วใช่ไหม
อาทิตย์ที่แล้วครับ
ท่านไปดูไปเห็น ที่นาผมเนี่ยนะกับที่นาชาวบ้านพี่น้องเรารอบๆข้างเนี่ย
ครับ
ท่านจะสังเกตว่าที่นาของผมจะสวยที่สุด
ข้าวสวยต้นข้าว
ข้าวสวยที่สุด
ครับต้นข้าวนี่
ต้นข้าวเขียวสวยที่สุด
เขียวขจีเลย ครับ
ออกรวงชูช่อแข็งแรงยาวรวงยาวที่สุด
ฮะมอง
เนื้อที่ต้นข้าวก็หนาแน่นที่สุด
ครับ
ลำต้นข้าวผมจะไปท่านดูก็แข็งแรงที่สุด
อืม
เรียกว่าเข้ามาเดินผ่านเข้ามา ทุ่งของผมเนี่ยนะทุ่งนาของผมเนี่ยจะงามที่สุดสวยที่สุด
ครับ
แล้วผมก็เขียนป้ายข้างหน้า
อืม
หน้าที่นา
ครับ
สนับสนุนปุ๋ยอินทรีย์
อืม
ต่อต้านปุ๋ยเคมี
ครับเขียนไว้ที่ทางเข้าเลย
เขียนทางเข้า ทุ่งนาของผมเลย
ครับ
มีรั้วรอบขอบชิดมีถนนคันดินกว้างใหญ่รอบที่นาเอาไว้
อืม ครับ
ทำขุดคูขุดคลองรอบที่นาเอาไว้แล้วน้ำท่าอะไรต่างๆสามารถสูบคลองขึ้นจากคลองขึ้นมาที่นา
อืม
น้ำจากเมื่อเข้ามาอยู่ที่นาแล้วก็จะซึมออกไปลงไปคลองเป็นน้ำใสเลี้ยงปลา
ครับ อืม
อะไรต่างๆเหล่านี้ เขาก็เห็น ว่าใช้ปุ๋ยอินทรีย์
อืม
และผมทำตั้งแต่ปีที่แล้วผมกลับมา
ครับ
ถอยกลับมาก็มาทำนาเนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้ว
อืม
นาผมก็สวยเริ่มสวยอย่างนี้
ครับ
ก็ขึ้นป้ายประกาศว่าคัดค้านปุ๋ยเคมี
อืม
ส่งเสริมสนับสนุนปุ๋ยอินทรีย์
อินทรีย์ครับ
นะครับอาหารจะต้องปลอดสารเคมี
ครับ
เขียนไว้ชัดเจนทุ่งนาก็ไปจัก
อืม
ใครผ่านไปผ่านมาผมก็กวักมือเรียกชวนมาดู
อืม
ชวนมาดึงชวนมาจับต้นข้าวชวนมาจับรวงข้าวชวนมาจับคอข้าว
ครับ ต้องลงมาดู
ให้มาเห็นให้มาดูว่าผมใช้ปุ๋ยอินทรีย์
ครับ อืม
น้องฟ้าของเรานี่แหละก็เอาสนับสนุนเข้ามานะนี่
ครับ ครับ อินทรีย์ยอดดีเนี่ย
ยอดดีนี่แหละ
ครับ
ผมก็ยังไม่ได้ใช้หนี้น้องฟ้าด้วยซ้ำไปเนี่ยนะกะว่าเกี่ยวข้าวนี่แหละคงจะใช้หนี้ได้
<laughs> ครับ
น้องฟ้าส่งมาสนับสนุนทั้งหมด
ตอนนี้ให้ใบ
1 คันรถ
ประทวนไปอย่างเดียวก่อน
ได้ ไปพระทวนยืมใช้ก็
<laughs>
1คันรถ13 15 ตัน
ครับ
เอาละเป็นหนี้กันเผื่อว่า
อืม
เกี่ยวข้าวแล้วก็ค่อยได้ใช้หนี้กัน
อ่า
ก็อธิบายให้พี่น้องประชาชนได้เห็นว่านี่นาผมนะ
ครับ
นี่เกษตรอินทรีย์นะ
ครับ
นี่คือปุ๋ยอินทรีย์13 สยามไทยยอดดีเจ้าถุยเอ้ยนี่แหละ
เนี่ยครับ
สวยอย่างนี้
ห้า
รวงข้าวงามอย่างนี้เม็ดข้าวสวยอย่างนี้
ครับ
แต่ ท่านเอ๋ยตั้งแต่ปีที่แล้ว นึกว่าปีนี้จะชวนพี่น้องใกล้ๆรอบๆเขาจะพากันทำด้วย
เขาทำเขาทำ
เกษตรอินทรีย์ เขาก็ไม่เอา
เขาเอาไอ้11 11 16 16 15 30
เขาก็ใช้เคมีมาผมก็จับมือเขาถาม
ครับ